สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ตามกระแสจะมาสอน การลงทะเบียนรับสิทธิ์โทรฟรี 100 นาที 45 วันทุกเครือข่ายนะครับ เริ่ม 1 พฤษภาคม 2563 นี้ ทางรัฐบาลและก็กสทช.ร่วมกับ 6 ค่ายมือถือนะครับ เปิดให้ประชาชนโทรมือถือฟรี 100 นาที ทำไม่ยากนะครับง่ายๆแค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้น หลังจากกสทช.ระบุว่ารัฐบาลต้องการช่วยเหลือประชาชนในการลดภาระ ของการใช้โทรศัพท์มือถือในช่วง ไวรัสระบาดนี้นะครับ เงื่อนไขผู้รับสิทธิ์นะครับ ประชาชนคนไทยทุกคน 1 หมายเลขต่อค่ายมือถือนะครับ วิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ เราเริ่มที่กดดอกจัน 170 ตามด้วยดอกจันนะครับ ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก กดสี่เหลี่ยมและโทรออก หลังจากนั้นก็รอ SMS ยืนยันการใช้สิทธิ์นะครับ ดู วิธีการทำจากหน้าจอมือถือกันเลยนะครับ ดอกจัน 170 กดดอกจัน แล้วก็กด หมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ 13 หลัก แล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ หลังจากนั้นก็จะรันระบบ แล้วก็จะมี SMS แจ้งมานะครับ กรุณารอรับ หลังจากนั้นก็จะมี ข้อความให้คุณเริ่มใช้โทรฟรี 100 นาทีได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ยากแค่ 2 ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะครับ สวัสดีครับ